สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยรู้สึกไหมว่าทำไมชีวิตมันถึงหนักเหลือเกิน วันนี้ผมจะชวนมาฝึกวิชาที่ทำให้ใจเบาที่สุด นั่นคือ วิชาช่างมัน ผ่านเรื่องเล่าของอาจารย์เซนครับ วันหนึ่ง อาจารย์เซนอุ้มหญิงสาวข้ามลำธารที่น้ำเชี่ยว พอส่งถึงฝั่งท่านก็เดินจาริกต่อตามปกติ แต่ลูกศิษย์ที่เดินตามมากลับขมวดคิ้วสงสัยอยู่นาน จนทนไม่ไหวโพล่งถามว่า อาจารย์ครับ ท่านอุ้มผู้หญิงข้ามน้ำได้ยังไง มันผิดวินัยนะครับ อาจารย์เซนยิ้มแล้วตอบสั้นๆว่า อ๋อ อาจารย์วางผู้หญิงคนนั้นลงที่ริมตลิ่งตั้งนานแล้วนะ แต่ทำไมเธอยังอุ้มเขาไว้ในใจมาจนถึงตอนนี้ล่ะ คุณผู้ฟังครับ หลายครั้งปัญหาจบลงไปนานแล้ว แต่เรานี่แหละที่ยังอุ้มมันไว้ในใจต่ออีกเป็นวันเป็นเดือน จนกลายเป็นความทุกข์เรื้อรัง ช่างมันไม่ใช่การไม่รับผิดชอบนะครับ แต่มันคือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ที่เราควบคุมไม่ได้ เหมือนเรามีหน้าที่รดน้ำพรวนดิน ส่วนต้นไม้จะโตช้าหรือเร็ว นั่นคือเรื่องของธรรมชาติที่เราต้องบอกว่าช่างมัน ก้อนหินไม่ได้หนักเพราะตัวมันเอง แต่มันหนักเพราะเราถือมันไว้ครับ วินาทีที่คุณพูดว่าช่างมันด้วยความเข้าใจจริง ๆ คุณจะรู้สึกเหมือนได้วางก้อนหินก้อนใหญ่ลงเสียที วันนี้มีอะไรที่คุณยังอุ้มไว้ทั้งที่มันจบไปแล้วไหมครับ ลองวางมันลงที่ริมตลิ่ง แล้วเดินต่อไปด้วยใจที่เบาสบายนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ สวัสดีครับ